สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง TalelinkStory โดยในวันนี้เนี่ยก็ตามปกคลิปกันเลยนะครับผมจะมาพูดกันถึงปีศาจหรือว่าอสูรกายที่ปรากฏในเกม Silent Hill f เฉพาะในฉากจบแรกเท่านั้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับแต่ก็ต้องขอเบรกกับคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาของเกม Silent Hill f ซึ่งถ้าหากใครที่ต้องการจะเลี่ยงการสปอยฉากจบก็ขอให้ปิดคลิปแล้วไปเล่นให้จบก่อนเข้ามาดูได้เลยนะครับ เอาล่ะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ศัตรูตัวแรกที่เราจะได้พบเจอนะครับก็คือคาชิมาชิที่มีความหมายตามภาษาญี่ปุ่นว่าเสียงดังอึกทึกครึกโครมเป็นอสุรกายที่เรียกได้ว่าเป็นกระสอบทรายสำหรับฮินาโกะซะมากกว่านะครับโดยในตอนแรกเนี่ยเราจะทำได้แค่วิ่งหนีเท่านั้นแต่พอเมื่อเราได้รับอาวุธท่อเหล็กเข้ามาแล้วล่ะก็ศัตรูตัวนี้เนี่ยก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไปโดยการรับมือกับพวกคาชิมาชิพวกมันจะมีการเคลื่อนที่และการโจมตีตามจังหวะแต่จะมีการเหวี่ยงอาวุธที่คาดเดาได้ยากถ้าสมมติว่ามาแค่ตัวเดียวเนี่ยอาจจะพอไหวนะครับแต่ถ้าหากมาหลายๆตัวเนี่ยก็ทำเอาเราหืดขึ้นคอได้เลยเหมือนกันวิธีที่จะสามารถรับมือกับศัตรูตัวนี้ได้เนี่ยก็คือให้รอจังหวะเคาน์เตอร์สวนกลับในช่วงที่มันง้างกำลังจะฟันเราครับในนาทีนั้นเนี่ยมันจะปรากฏเป็นออร่าหลากสีจังหวะนั้นแหละครับให้เรากดทำการจู่โจมฮินาโกะเนี่ยก็จะหวดอาวุธและ stun มันระดับหนึ่งก่อนที่เราเนี่ยจะโจมตีมันต่อได้เรื่อยๆโดยคาชิมาชินั้นอาจจะเป็นอสุรกายที่ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแต่สาเหตุที่ทำให้มันเนี่ยได้เปรียบก็น่าจะเป็นสถานที่ที่แคบที่เอื้ออำนวยต่อพวกมันนั่นเองพวกมันจะสามารถต้อนเราให้จนมุมและค่อยโจมตีแบบเป็นกลุ่มหรือบางทีเนี่ยก็จะโผล่เข้ามา jump scare เราและใช้มีดเข้าปักคาไหล่ของเราจนได้รับบาดเจ็บครับซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยคาชิมาชิเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของความกดดันของผู้หญิงในสมัยนั้นที่หนีไม่พ้นเรื่องซุบซิบนินทาว่าร้ายใบหน้าของพวกมันเนี่ยมีการเย็บปิดด้วยหน้าเปื้อนรอยยิ้มแต่ภายในเนี่ยกลับหม่นหมองและเศร้าด้วยภาวะอารมณ์ของตัวเองน่าจะเป็นการสื่อถึงจิตใจของฮินาโกะที่ถูกกดดันจากพ่อของตัวเองตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นมาเนี่ยก็ถูกบังคับให้ต้องแต่งงานเพื่อใช้หนี้คล้ายกับจุนโกะพี่สาวของเธอจิตใจเธอเนี่ยเต็มไปด้วยความวิตกกังวลต่อการแต่งงานเพราะเธอเองเนี่ยก็กลัวเรื่องของการมีลูกและไม่อยากเป็นเหมือนแม่ที่ไม่ได้เข้าข้างเธอเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจึงสะท้อนออกมาให้เห็นผ่านตัวคาชิมาชิที่มีรูปร่างเหมือนกับหุ่นไร้ซึ่งความรู้สึกที่ถูกชโลมไปด้วยบาดแผลและความเจ็บปวดในใจมากมายส่วนอาวุธเนี่ยก็คือคมมีดจากเสียงซุบซิบรอบข้างที่พร้อมจะกรีดแทงและเข้ามาหาฮินาโกะได้ทุกเมื่อนั่นเอง อายาคาคาชิเป็นอสูรกายที่มีรูปร่างเหมือนกับหุ่นไล่กา ปรากฏตัวอยู่ในทุ่งนาอันว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยหมอกมากมาย พวกมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์จอมปลอมและการพูดแทงลับหลัง เราจะสังเกตได้ว่าเดิมทีฮินาโกะเนี่ยได้ถูกแบ่งแยกและกีดกันจากเพื่อนๆมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เนื่องจากว่ามีนิสัยและพฤติกรรมเหมือนกับผู้ชาย ทำให้เหล่าผู้หญิงที่ยึดตามขนบธรรมเนียมเดิม ไม่ค่อยชอบและหมั่นไส้ซะมากกว่า แต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ย เพื่อนของเธอที่ชื่อซาคุโกะและริงโกะก็ยังคบหากับเธอโดยใช้คำและการกระทำที่ไม่ดี ตอกย้ำจิตใจเธออยู่เรื่อยๆครับ เหมือนอย่างเช่นซาคุโกะตัวละครที่มักจะชอบพูดกับฮินาโกะว่าอุรากิริโมโนะหรือว่าคนทรยศ โดยที่ใบหน้าเนี่ยก็ยังดูนิ่งเฉยหรือว่าเรียบง่าย มันก็เป็นการกระทำที่บาดลึกเข้าไปในใจของฮินาโกะอยู่เสมอ สาเหตุที่เธอถูกเรียกแบบนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าซาคุโกะเนี่ยสนิทกับฮินาโกะมาตั้งแต่เด็ก และคิดว่าโตขึ้นเนี่ยจะได้แต่งงานพร้อมกัน แต่ทว่าฮินาโกะเนี่ยกลับถูกทาบทามให้ต้องแต่งงานกับโคโตยุกิทำให้ซาคุโกะในตอนนั้นเนี่ยถูกวินิจฉัยว่ามีความใกล้เคียงจะเป็นออทิสติกอ่อนๆ ทำให้วุฒิภาวะเนี่ยยังไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ทั่วไป เธอยังแยกแยะอะไรไม่ได้ จึงได้เริ่มต่อว่าฮินาโกะด้วยถ้อยคำแบบนี้ตลอดมา ส่วนริงโกะที่แอบชอบชู เพื่อนสนิทของฮินาโกะอีกคน ที่ให้การยอมรับว่าเป็นคู่หูของกันและกัน ก็รู้สึกอิจฉาริษยาฮินาโกะที่ได้รับความสำคัญจากชูมากกว่า เธอพยายามใช้วาจาเสียดสี ทิ่มแทงฮินาโกะ พยายามกีดกัน ใช้มารยาทุกอย่างเพื่อที่จะให้ฮินาโกะเลิกยุ่งกับชู จนบางทีในจิตใจของริงโกะก็อยากให้ฮินาโกะเนี่ยหายไปจากโลกนี้ด้วยซ้ำ แน่นอนว่าด้วยสภาวะแบบนี้เองทำให้ฮินาโกะเนี่ยตกอยู่ในสภาวะความเครียด ความอึดอัด และการทำตัวไม่ถูกจากความจอมปลอมของเพื่อน อีกทั้งยังถูกซุบซิบนินทาจากคนอื่นๆอีก ทั้งหมดเนี่ยจึงกลายเป็นตัวแทนแห่งโซ่ตรวนในใจของเธอที่ทำอะไรไม่ได้ ได้แค่ยอมรับชะตากรรมเหมือนกับหุ่นไล่กา ที่ต้องนิ่งเฉยไร้อารมณ์ พร้อมแบกรับสิ่งเลวร้ายต่างๆนานาเข้ามา โดยห้ามแสดงความรู้สึกครับ อายาคาคาชิเนี่ยจะมีการโจมตีหลายรูปแบบนะครับ มันมักจะชอบหลอกให้เราเข้ามาใกล้ และใช้โอกาสนั้นโจมตีเราในทันที อายาคาคาชิจะชาร์จพลังชั่วครู่ ก่อนจะเข้าฟันเราหลายครั้งในคราวเดียว ทางที่ดีเนี่ยคือเราจะต้องทำการหลบดูจังหวะของมันให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะเข้าไปตีมัน แต่สิ่งนั้นเนี่ยก็ทำได้ยากเข้าไปอีกนะครับ เพราะเพื่อนของมันเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนไหวมาจู่โจมเราเรื่อยๆ ทำให้เราเนี่ยหาช่องในการตีได้น้อยมากๆ บางทีเนี่ยผมก็ตัดสินใจตีแลกกับมันไปเลยก็มี ทางที่เราเนี่ยจะหลุดพ้นจากอายาคาคาชิไปได้เนี่ยก็คือ เราจะต้องดึงตะปูที่ตอกฝังอยู่ตามร่างกายของพวกมัน ซึ่งถ้าเราดึงถูก ในนั้นจะมีถ้อยคำถากถางหรือว่าคำนินทาลับหลังอยู่ แต่ถึงอย่างนั้น อายาคาคาชิตัวนั้นเนี่ยก็จะบอกทางให้เราไปสู่ในพื้นที่ต่อไป ซึ่งถ้าเราเนี่ยเกิดเลี่ยงที่จะไม่หาตะปู หรือเกิดเดินหลงออกไปนอกเส้นทาง มารหมอกสีขาวก็จะปกคลุมและบังคับให้เรากลับมาสู่พื้นที่เดิมให้ต้องเผชิญกับเหล่าอายาคาคาชิอีกครั้งครับ คามุการะเป็นอสุรกายที่มีใบหน้ายุบกลวง มือถูกพันธนาการด้วยโซ่ คล้ายกับการถูกจองจำและการปิดประสาทสัมผัสบางส่วนออกไป มันจะสะท้อนให้เห็นถึงการปิดช่องทางรับรู้ และเก็บงำความทุกข์ทรมานไว้ในใจของตัวเอง ทำให้มันมีความก้าวร้าวและอยากจะเข้าทำร้ายใครสักคน ที่มันสัมผัสได้ครับ คาดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยน่าจะหล่อหลอมมาจากความรู้สึกลึกๆของฮินาโกะที่วิตกกังวลกับการที่จะได้เป็นภรรยา และไม่มีสิทธิ์ออกเสียงหรือว่ารับรู้อะไรได้ เธอกลัวที่จะต้องถูกจองจำในฐานะแม่และเมียในเวลาเดียวกัน จนอาจจะสร้างเจ้าอสุรกายตัวนี้ เพื่อปลดปล่อยอะไรบางสิ่งในจิตใจก็ได้ โดยฮินาโกะเนี่ยจะได้เจอกับอสุรกายตัวนี้ในโลกของดาร์คชายมันมีทั้งความรวดเร็วและความพลิ้วไหว ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเกลียดมากนะครับ เพราะมันเนี่ยหลบหลีกการโจมตีของเราได้อย่างแนบเนียน และคาดเดาการเคลื่อนไหวของมันได้ยากมากๆด้วย อิโรฮิฮิเป็นอสุรกายอีกตัวที่ผมเกลียดมากที่สุดเช่นกันครับ มันเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์การคุกคาม น่าจะเกิดจากองค์ประกอบต่างๆทางความคิดและจิตใจของฮินาโกะที่ถูกเพื่อนผู้ชายกลั่นแกล้งหรือว่าชอบพูดจาไปในทางคุกคาม หรือในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็สะท้อนถึงแนวคิดของผู้ชายในยุคสมัยนั้นในมุมมองของฮินาโกะได้ด้วย เนื่องจากผู้ชายในเมืองเอบิสึงาโอกะในสมัยนั้น จะยึดธรรมเนียมปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญ ผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์มากเท่าผู้ชาย ผู้ชายจะเป็นใหญ่ในสังคมและมองผู้หญิงเป็นเพียงสิ่งของ เราจะสังเกตได้จากในหลายๆ cutscene ที่ยุคสมัยก่อนหน้าเนี่ยก็เน้นให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นทรัพย์สิน หรือเป็นผู้ให้การสืบทอดของตระกูลต่อไปเท่านั้น เหมือนอย่างเช่นเทพเจ้าจิ้งจอกที่พูดกับโคโตยุกิ ที่ให้หาหญิงมาเป็นผู้ให้การสืบทอดคนของตระกูลเพียงอย่างเดียว แต่โคโตยุกิเนี่ยกลับใช้หัวใจในการพิสูจน์ความรักต่อฮินาโกะทำให้โอกาสเนี่ยอาจล้มเหลวได้ นี่จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นของยุคสมัยที่ชาย คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ครับทำให้ฮินาโกะเนี่ยมีความฝังใจกับสิ่งเหล่านี้จนอาจจะสร้างเจ้าอิโรฮิฮิออกมาก็เป็นได้ การจู่โจมของเจ้าอิโรฮิฮิจะมีท่าทีที่คาดเดายาก มันมักจะชอบกระโจนเข้าใส่เรา และทำการเลียใบหน้าของฝ่ายหญิงด้วยความหื่นกระหาย อีกทั้งการเข้าจู่โจมก็ซ้ำไปซ้ำมา จนเราเนี่ยมองออกได้ไม่ยากก็ตามทีนะครับ แต่การจะจับจังหวะในการเข้าตีเนี่ยกลับยาก และทำได้ลำบากยิ่งกว่าอีก โออิโอโมอิเป็นการสะท้อนรูปร่างที่เต็มไปด้วยใบหน้าตุ๊กตาฮินะที่ประกอบรวมเข้าด้วยกัน แขนของมันเนี่ยเชื่อมประสานจนกลายเป็นสันหลัง มันมักจะชอบกระโดดขาข้างเดียว และเปล่งเสียงอันแสบแก้วหูออกมา โออิโอโมอิน่าจะเป็นตัวแทนของความไร้เดียงสาของฮินาโกะกับเพื่อนๆในตอนเด็ก รวมไปถึงความหนักหน่วงจากการถูกกลั่นแกล้งหรือว่าถูกรังแก ที่ฮินาโกะเนี่ยได้รับมาโดยตลอด นอกจากเธอเนี่ยจะได้รับความเครียดสะสมจากที่บ้านแล้ว เธอยังได้รับจากที่โรงเรียนไม่แพ้กัน ทำให้ชูเนี่ยเป็นห่วงและพยายามนำยาบางอย่าง มาให้เพื่อให้เธอเนี่ยบรรเทาจากความวิตกกังวล แต่ว่านั่นเนี่ยก็มีผลข้างเคียงเช่นกันครับ ว่ากันว่าโออิโอโมอิอาจจะเกิดจากความประสาทหลอนจากการใช้ยาของฮินาโกะ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม อสุรกายตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากช่วงเวลาของฮินาโกะในวัยเด็กที่อดกลั้นจากสิ่งต่างๆ และต้องการปลดปล่อยระบายมันออกมาเท่านั้น ใบหน้าส่วนต่างๆโดยรอบเนี่ยก็น่าจะมาจากเพื่อนๆที่คอยรุมเสียดแทง ทั้งทางคำพูดและความคิดอยู่ไม่ห่าง แต่อย่างไรแล้วศัตรูตัวนี้ก็ไม่เป็นอันตรายมากครับ เนื่องจากการโจมตีเนี่ยไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดไว้ แต่มันเนี่ยจะปรากฏตัวพร้อมกับอสุรกายตัวอื่น ซึ่งถ้าเจ้าโออิโอโมอินั้นส่งเสียงกรีดร้องเมื่อไหร่ เราจะต้องเอาหูปิดและไม่สามารถจับอาวุธได้ ในตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้เราเนี่ยโดนศัตรูตัวอื่นเนี่ยเข้าโจมตีได้ง่ายๆเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าชะล่าใจเจ้าโออิโอโมอิเป็นอันขาดนะครับ คาราอิคาตาชิโร่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกับตุ๊กตา มีใบหน้าคล้ายกับโอคาเมะ หน้ากากดั้งเดิมของญี่ปุ่น มีขาที่เป็นใบมีดคมกริบ สะท้อนถึงอิสระที่ถูกพัดพรากหายไป และแทนที่ด้วยความรุนแรง ความเจ็บปวด คล้ายกับผู้หญิงที่พอเมื่อแต่งงานไปแล้ว นั่นก็อาจหมายถึงพวกเธอเนี่ยได้เกิดใหม่ในชีวิตของภรรยา และความเป็นแม่ ไม่สามารถออกสิทธิ์ออกเสียงหรือว่ามีอิสระในการทำอะไรได้ โดยถ้าหากพวกเธอเนี่ยต่อต้าน เธอก็จะถูกทำร้ายทางวาจาและทางร่างกาย ส่งผลทำให้เกิดเป็นแนวคิดและความกังวลในใจของฮินาโกะ จนสะท้อนกลายมาเป็นฮาราอิคาตาชิโร่ แบบนี้นี่เองแหละครับ ฮาราอิคาตาชิโร่มีการเคลื่อนไหวคล้ายกับคาชิมาชิ ผสมรวมเข้ากับอายาคาคาชิ รูปแบบการโจมตีเนี่ยไม่ได้หวือหวาไปกว่าสองตัวนี้ที่กล่าวมาเลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสู้กับพวกมันได้ง่ายๆ โดยวิธีการสวนกลับ และหาจังหวะเข้าตีอย่างรุนแรงได้เลย แต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็ต้องระวังที่แคบเอาไว้ด้วยนะ ตัวต่อมานะครับผมไม่ทราบว่ามันเนี่ยมีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร แต่ในทางภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Vomiting Monster ซึ่งถ้าหากอสุรกายตัวไหนเนี่ยไม่มีชื่อภาษาญี่ปุ่น ผมเองก็จะขอเรียกเป็นภาษาอังกฤษแทนแล้วกันนะครับ โดยเจ้า Vomiting Monster นั้น เป็นอสุรกายรูปร่างคล้ายกับก้อนเนื้อที่เต็มไปด้วยใบหน้าผู้ชายจำนวนมาก เป็นตัวแทนของเพื่อนๆผู้ชายในโรงเรียนที่ชอบกลั่นแกล้งฮินาโกะและพยายามทำร้ายเธอด้วยคำพูดและคำเล่าลือต่างๆ เห็นได้จากพฤติกรรมการพ่นของเหลวไปรอบๆ จนเกิดเป็นดอกฮิกังบานะสีแดง และการพ่นบางสิ่งเพื่อทำให้เกิดพิษแก่เหยื่อที่โดน ก็น่าจะสะท้อนถึงคำลวง คำเหยียดหยาม และคำสบถใส่ร้ายมากมาย ที่ทำร้ายจิตใจของฮินาโกะก็เป็นได้ครับ
咲子。ひな子。
นอกจากนี้ก็ยังมีบอสหลักอย่างซาคุโกะและริงโกะที่กลายเป็นปีศาจให้ฮินาโกะเนี่ยต้องเผชิญอีกด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงแรกที่ฮินาโกะในอีกตัวตนหนึ่ง ได้ตื่นขึ้นมาในโลกของดาร์กชาย เธอจะได้พบกับบุรุษจิ้งจอก หรือโคโตยุกิ เจ้าบ่าวที่เธอเนี่ยจะต้องแต่งงานด้วย เธอได้ตามโคโตยุกิไปจนได้พบกับเหล่าอสุรกาย หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือซาคุโกะหรือจิตใจด้านมืดของซาคุโกะที่ทั้งน้อยใจและเครียดแค้นต่อฮินาโกะที่เธอหนีไปแต่งงานก่อนครับซาคุโกะเนี่ยรับไม่ได้ที่จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว เธอหวาดกลัวความลำพังและความมืดมิด จนไม่อาจรับสภาพได้ นั่นคือผลของวุฒิภาวะที่เธอเนี่ยยังไม่เติบโตพอ ซาคุโกะปรากฏตัวในร่างของปีศาจอสุรกาย ที่มาพร้อมกับโซ่เคียวและกระบองหนามเหล็ก วิธีการต่อสู้กับเธอเนี่ย คือเราเนี่ยจะต้องหลบจังหวะการโจมตีของเธอ และเข้าไปทำการตีให้ได้ ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยเธอจะอ่อนแรงลง ทำให้เราเนี่ยเข้าตีได้ไม่ยั้งอีกด้วย จนเมื่อเธอเนี่ยได้เข้าสู่เฟสสองเธอจะหายไปในความมืดมิด และพยายามเรียกพลังปล่อยออกมาเป็นวงกว้าง นาทีนี้เนี่ยเราจะต้องวิ่งไปตีเธอให้ทันเวลา ก่อนที่เธอเนี่ยจะอ่อนแรงลงอีกครั้ง แล้วเราเนี่ยก็ทำการล็อกหลบพร้อมกับเข้าตีต่อไปครับ เท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถรับชัยชนะมาได้แล้วล่ะครับ เมื่อซาคุโกะเพลี่ยงพล้ำในตอนนั้นนะฮินาโกะก็อ่อนแรงลงด้วยเช่นกัน ซาคุโกะเห็นจังหวะนั้นเนี่ยก็พยายามจะฆ่าฮินาโกะ แต่ทว่าทันใดนั้นโคโตยุกิเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือฮินาโกะไว้ได้ทัน และใช้พลังสลายร่างของซาคุโกะให้หายออกไปนั่นเอง ปีศาจอสุรกายในร่างจิตใจของริงโกะจะปรากฏขึ้นตอนที่ฮินาโกะกับโคโตยุกิเดินเข้าพิธีแต่งงาน ในตอนนี้เนี่ยผู้ร่วมทำพิธีจะเปลี่ยนร่างกายมาเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยลาวา เสียงของริงโกะดังขึ้นและด่าทอ ตัดพ้อฮินาโกะต่างๆนานา นั่นก็เป็นเพราะก่อนหน้านี้ฮินาโกะจะต้องแก้ไขปริศนาและเลื่อนกรงเหล็กที่ขังริงโกะเอาไว้ ให้จมลงสู่ก้นลาวาอันร้อนระอุ เพื่อลบล้างสิ่งที่อยู่เบื้องหลังออกไป ในตอนนี้เนี่ยริงโกะที่กลับมาในร่างใหม่ จึงได้เข้าต่อสู้กับฮินาโกะด้วยความแค้น กลายเป็นลานสมรภูมิที่ฮินาโกะเนี่ยจะต้องจัดการริงโกะให้ไปสู่สุคติให้ได้ โดยเราจะเห็นได้จากห้องห้องหนึ่ง ที่เราจะต้องแก้ไขปริศนา โดยห้องนั้นน่ะคือห้องของริงโกะที่เต็มไปด้วยภาพของชู สื่อได้อย่างชัดเจนว่าเธอเนี่ยแอบรักชูมากขนาดไหน อีกทั้งเราเนี่ยจะได้เห็นข้อความที่เธออยากให้ฮินาโกะเนี่ยออกไปห่างๆจากชู ซึ่งสิ่งนี้นี่เองนะครับจึงจุดประกายให้ฮินาโกะก็อยากให้ริงโกะหายไปเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเคียดแค้นกันอีกต่อไป การต่อสู้ระหว่างฮินาโกะกับริงโกะ เธอมีความสามารถในการกระจายเปลวเพลิงได้ แถมยังสร้างเปลวเพลิงวงกว้างใส่เราได้ด้วย เราสามารถล็อกหลบได้ก็จริงนะครับ แต่ด้วยพื้นที่ที่จำกัด บวกกับริงโกะเนี่ยยังเรียกตุ๊กตาภูตผีเข้ามาระเบิดใส่เราได้อีก ทำให้เราที่จะต้องเข้าไปจู่โจมเธอเนี่ย ก็ทำได้ยากลำบากพอสมควรครับ แต่ความได้เปรียบที่ต่างออกไป จากตอนที่ต่อสู้กับซาคุโกะเนี่ยก็คือ เราจะได้บัฟแขนกรงเล็บสุดเท่มาไว้ในครอบครอง ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็ทำให้การโจมตีของเรา รุนแรงพอที่จะปราบริงโกะได้ไม่นานเช่นกันครับ
それではご一同様。
อาราอาบาเระเป็นอสุรกายที่สะท้อนความมืดของฮินาโกะที่มีต่อพ่อของเธอเอง เป็นตัวแทนของการกดขี่ บีบบังคับ ความรุนแรง ดังเช่นการโจมตีทุกครั้งของอาราอาบาเระจะเป็นการฟาดใบมีดที่พ่อของเธอเนี่ยเคยใช้ การตวัดหนวดเพื่อรัดลูกสาวไม่ให้ต่อต้าน และความเน่าเฟะของนิสัยผู้ชายที่สะท้อนออกมาได้แหลกเหลวต่อผู้หญิง โดยที่ไม่ละอายต่อสิ่งอื่นใด นี่จึงเป็นการสะท้อนถึงตัวตนของอาราอาบาเระได้เป็นอย่างดีครับ อาราอาบาเระนั้นจะปรากฏตัวในช่วงแรกในหมู่บ้าน และจะพบเจอบ้างเป็นครั้งคราว ก่อนจะมาเฉลยความจริงว่ามันสะท้อนถึงพ่อของเธอและความเป็นใหญ่ของผู้ชาย รวมถึงแม่ของเธอเนี่ยก็กลายเป็นปีศาจที่ถูกครอบงำในร่างของความเป็นภรรยาด้วย การต่อสู้ระหว่างนั้นจะค่อนข้างยากมากนะครับ เพราะเราเนี่ยต้องหลบหนีสองคน และต้องคอยหาทางโจมตีอาราอาบาเระไปด้วย ซึ่งปีศาจแม่เนี่ยจะจู่โจมระยะไกล ก่อนสลับมาเป็นใกล้ในเวลาเดียวกัน ส่วนอาระอาบาเระผู้เป็นพ่อก็จะโจมตีระยะใกล้แต่ว่าหนักหน่วง และจะคอยตามบีบเราให้จนมุมอยู่ตลอดครับ นับว่าเป็นศัตรูที่ท้าทายและต้องกะจังหวะให้ดีๆเลยทีเดียว Drum Monster หรือว่าปีศาจกลอง มีลักษณะคล้ายกับอาระอาบาเระครับ เป็นการสะท้อนถึงความเน่าเฟะของชายในสมัยนั้น แต่มีความรุนแรงมากกว่า สิ่งนี้เนี่ยก็น่าจะเกิดจากจิตใจด้านมืดที่มีต่อผู้ชายของฮินาโกะเหมือนกัน โดยยึดพ่อเป็นตัวต้นแบบ ตัวนี้เนี่ยรับมือยากพอๆกับอาระอาบาเระครับ ที่ต้องกะระยะและจังหวะให้ดีๆ แฮชเชอร์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีขาและหน้าอกหลายข้าง เป็นตัวแทนของความเป็นแม่ที่ฮินาโกะไม่ได้ปรารถนาอยากจะเป็น สิ่งนี้สะท้อนถึงความหวาดกลัวในใจของฮินาโกะจนเกิดการต่อต้าน เนื่องจากว่าฮินาโกะเนี่ยกลัวเรื่องการมีลูกมากๆ ทำให้พฤติกรรมของเจ้าแฮชเชอร์มักจะคอยพ่นพิษเพื่อขับไล่ผู้ที่มารบกวนมันอยู่ตลอด ภายในของมันเนี่ยสื่อให้เห็นถึงความสกปรก ความโสมม และความน่ารังเกียจ มันจะเบ่งคลอดสิ่งที่เป็นก้อนขนาดใหญ่ออกมา ซึ่งหากเราไม่ไปตีให้มันแตกแล้วล่ะก็มันก็จะกลายเป็นอสูรกายต่างๆเข้ามารุมเรา แถมบางอย่างเนี่ยก็เป็นระเบิดเวลาให้กับผู้ที่อยู่ใกล้เคียงด้วย การต่อสู้กับแฮชเชอร์ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ แต่เราเนี่ยจะเกิดความรำคาญในตอนที่มันพ่นเมือกพิษเข้ามา มันชอบเบ่งก้อนเนื้อในจังหวะที่เรามองไม่เห็น และสร้างปีศาจมากมายมาฆ่าเรา สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เราเนี่ยรับมือยากมาก เพราะว่าอสูรกายตัวอื่นเนี่ยมันจะเข้ามาโจมตีเรา โดยวิธีที่หลากหลายเอามากๆ โดยมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่แฮชเชอร์เนี่ยก็หาทางพ่นพิษใส่เราเพื่อทำลาย และขัดจังหวะให้เราเนี่ยโดนศัตรูตัวอื่นๆตีได้เหมือนกัน สิ่งนี้เนี่ยทำผมหัวร้อนมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่มันเนี่ยก็ไม่เท่ากับคามุการะกับอิโรฮิฮิเท่าไหร่หรอกนะครับ และผมเนี่ยก็ขอแถมกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับบอสใน part นี้ นั่นก็คือชิโรมุคุ โดยเธอเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นอสูรกายนะครับ แต่เป็นร่างที่ฮินาโกะอีกร่างหนึ่งในโลกของดาร์กชายได้ทำข้อตกลงเข้าพิธีกรรมแต่งงานกับโคโตยุกิ จนกลายเป็นชิโรมุคุเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเธอเนี่ยก็คือต้นตอของปรากฏการณ์ดอกฮิกังบานะในตอนแรก ที่พยายามหมายเอาชีวิตฮินาโกะเพื่อลบตัวตนของตัวเองออกไป เธอถูกบังคับให้ลบสิ่งต่างๆในชีวิตออกไปครับ ทั้งเพื่อน พ่อแม่ และผู้คนที่เธอรู้จักให้หายไปทั้งหมด เพื่อการแต่งงานเนี่ยจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อเกิดเป็นสิ่งใหม่ที่เหนือชั้นไปกว่านั้น เพราะว่าการแต่งงานกับโคโตยุกิในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นความหวังใหม่ที่เธอเองเนี่ยจะสามารถเอาชนะความกลัวในใจไปก็ได้ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตุ๊กตาของฮินาโกะในตอนเด็ก ถึงพยายามเตือนเธออยู่ตลอด เพราะนั่นเนี่ยคือเศษเสี้ยวความทรงจำเดียวที่เหลืออยู่ของเธอ ก่อนที่เธอเนี่ยจะค่อยๆเสียตัวตนไปนั่นเอง โดยสำหรับชิโรมุคุนั้นจะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่ฮินาโกะในโลกจริง จะต้องเผชิญ เพื่อไม่ให้สูญเสียความเป็นตัวตนของชิมิสึฮินาโกะต่อไปครับ
その程度か。
เอาล่ะครับและนี่เนี่ยก็เป็นอสูรกายที่ปรากฏในโลกของ Silent Hill F ที่ผมได้นำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนนี้เนี่ยผมอาจจะขอเลี่ยงบอสจาก part อื่นไปก่อนนะฮะเนื่องจากว่ามันเนี่ยมีฉากต่อสู้และฉากจบหลายแบบโดยผมเนี่ยขอเอาเส้นเรื่องแบบแรกเป็นหลักไปก่อนละกันนะครับซึ่งแน่นอนหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ เอาล่ะครับและสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ